ขับรถระวังชนซุกซนนี่ อยู่นิ่งๆ
ด่าด่าด่าใคร
ไป
อีแบงค์บอกให้พูดว่านี่ป่าอะไร
เออ ฮะ
ป่าอะไร
ปัง มาผ่าน นั่นแหละคอนเซ็ปต์อะไรอ่ะกินนาบานเหรอ
หลอด กินนารี
อ๋อ อ๋อ
ลี
อ๋อเนอะกินนาบานกินนาบานอ๋อไม่ใช่กินนาบาน
ลีเออ
สาวเจ้ยสาวเจ้ยคอนเซ็ปต์นี้เข้าข้างแม่อีกแล้วว่าดูดินางมาโบราณอ่ะโอ้
ไม่ไม่ มโนรา
อะไรนะ อะไร
มโนรา
อ้าวอ้าวเป็นไรอ่ะอย่าอย่าผลักฉันออก
อย่าผลัก
เหมือนว่าอย่าสัตว์น้ำได้ไหม
นางมโนราเขาถอดปีกถอดหางนะอีนี้อยู่ดีๆถอดหัวด้วยตอนกลางคืน
ตรงนี้มันโล่งหน่อยก็เลยเหลือ
ตรงนี้ไม่ใช่โล่งธรรมดานะโล่งศพ อ๋อ
เราอย่าเล่นให้หมด
เหรอนี่ไงชี้ตัวเองไม่ได้เหรอกัดตัวเองเจ็บน้อยสุด อันนั้นก็โล่ง
โล่งอะไร
โล่งบานบ้า
อันนี้ก็ลง
โล่งอะไรแม่
ลงนรก แต่จริงๆแล้วเรารู้ป่าวว่าจริงๆในบทละครกรุงเก่าสมัยอยุธยานางมโนราคือแซ่บมาก
เป็นยังไง
ก็คือด่ากันเอง
อืม
แม่มีลูกสาวเจ็ดคนแม่ก็ห้ามไม่ให้ลูกสาวไปเล่นน้ำแบบว่าโอ๊ยอย่าไปเล่นน้ำอันตรายอย่างเงี้ยอีลูกสาวเจ็ดคนนางมโนราแม่จะมาห่วงไปกับตัวโอ๊ยอยู่โตแล้วไปอยู่กับแม่จะไปมีผัวได้ยังไงเงี้ยนางก็เถียงอะไรเงี้ยแม่ก็เลยว่าโอ๊ยหล่อนเป็นผู้หญิงไม่ดีอย่างนี้ทองอย่างนี้ประมาณนั้นนางมโนราก็ตอบเหมือนกรอนแม่มาด่าลูกไม่ถูกต้องทั้งพี่ทั้งน้องเหล่าเราดอกเหมือนกัน
อ่า อืม อืม อ่า ฮะ
ดอกสิ้นทั้งเผ่าเหล่าเราดอกสิ้นทั้งพันดอกก็เหมือนกันทั้งองค์พระราชมารดา
เฮ้ย
โอเค
ไม่ได้
ทั้งหมด
ใช่ด่ากราดอันนี้คือบทละครครั้งกรุงเก่าตั้งแต่อยุธยาที่มโนราด่าแม่ตัวเอง
ด่ากราด เลิศ
เออเลิศ
เลิศป่ะ
ก็เก๋ๆเออ
อย่าเอาแบบมโนรานะมึงสองคนอีกาวอีปอน
จะด่ากราดนี่เลย
ด่ากราดไม่เท่าไหร่อย่าด่าแม่ตัวเองเข้าใจไหม
ไปเลยฉันถือได้
ไป
อืม
จะกลางไหมเอานี้กลางใส่นี้
ร่มใครอ่ะร่มใครอ่ะ
ลมมีคนรถ
อืม
อุ้ยแล้วเอาออกไงอ่ะ อุ้ย
อย่าตลก
เก็บไว้นี่
แล้วแล้ว
เอาออกไม่เป็นก็ไม่ต้องเอาออกอืม
อ่าอ่าอ่า
เอาไม่ออกอ่ะ
เอา
ไม่เราลูดลูดออกทางนี้ดิลูดออกทางนี้ลูดไปเรื่อยอ่ะ ติดอ่ะ
อ๋อลำบากงั้นเดี๋ยวซื้อใหม่ให้พี่เขาละกันเออมาป่ามา
เออเออเออ เจอกันนะขอบคุณนะที่ว่าให้ใช้มาตั้งนานตอนแรกนี่เป็นสระกินนารีพอนางลงเสร็จปุ๊บกลายเป็นสระกินหมากแทนเลย
อืม อืม อืม
เพราะอะไรถูก
เออว้ายตอนแรกเป็นกินนารีตอนนี้เป็นกินไข่ต้มแล้วมึง
เออ
ได้ศูนย์
นางยกธงนี้เหมือนธงบ้าไหม เออยกธงเหมือนธง
อุ้ยเห็นแล้วอยากว่ากลอนให้นางเลยอ่ะ
ก็อะไรคะ
ใดๆในโลกล้วนโนเสาร์ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดแก่เอ่ย
ไม่ได้
อ่ะ
เสียงเสียงเราอ้างเถอะเธอ
ตึงตึงตึงงูเหลือมแล้ว
นางอยู่ภาคใต้นางควรไปภาคผ่อน แต่มาถ่ายกับอีแบงค์ดีนะ
ดีไงฮะ
มันให้กำลังใจ เมื่อกี้ถ่ายเสร็จถามมันว่า เฮ้ย รูปนี้ดีเปล่า ยกนิ้วโป้งเลย บอกว่าเยี่ยม
เยี่ย
นี่ถามว่าเห็นแล้วเหรอ มันบอกว่ารูปไหน
<laughs> เนี่ยคนเหนือมาเห็นน้ำอ่ะคนเหนือเรียกว่า water
อ่า
แต่พอคนเหนือเห็นรูปนางปุ๊บคนเหนือบอกพอเตอร์ <laughs> พอเตอร์เจ้า
พอเตอเจ้า
พอเตอร์ขับรถระวังชนซุกซนนี่ อยู่ในนี่
ด่าด่า
ไป
ด่าใคร อีแบงค์บอกให้พูดว่านี่ป่าอะไร
เออ ฮะ
ป่าอะไร
ป่าหึมมาผ่าน ป่าหึมมาผ่าน
แต่จริงๆแล้วสระนี้เป็นสระของญี่ปุ่นนะ
ยังไงแม่
สระอโน ดะ ไม่ได้อโนดะธรรมดาด้วย
เป็น
อโนดะจริต นางเหมือนนางในวรรณคดีเลยอ่ะ มึงเหมือนนางในวรรณคดีเลยอ่ะ
คดี
นะ
ใคร
มึงเป็นนางในวรรณคดีเหมือนกัน
อ่า
เป็นนางในวรรณคดีอาชญากรรม พี่ก๊อฟเหมือนถ่ายปฏิทิน เจนนี่เมื่อกี้เหมือนถ่ายปฏิทิน
แม่แล้วนั่งถ่ายปฏิทินอะไรอยู่ปะ
ปฏิทินอะไร
แม่โขง โขงแก่
ทุกคนอย่าลืม ทำอะไร
สับตะไคร้
เฮ้ย
สับสไคร
และ เฮ้ย
กดกระดิ่ง
เฮ้ย ทำไร
สับตะแก่
เฮ้ย ทำไร
สับตะก๊อต
โอ้ย นี่
ทำอะไรอ่ะ
สับตะกรวด
เอ้ย